สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นจระเข้เดินได้นะครับ สำหรับเด็กอายุสามขวบนะครับ จระเข้ตัวนี้ก็จะทำก็จะ มีปากขยับได้ แล้วก็มีไฟด้านหลัง แล้วก็ขาก็จะขยับได้นะครับ ก็จะมาดูกันเลยว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้าง ก็เริ่มแกะกล่องกันเลย มาด้านในก็จะมีหาง หางนี่ก็จะแยกมา ก็จะมีตัว นะครับ เราก็จะ มาเริ่มประกอบกันเลย ประกอบด้านหางก่อนนะครับ ด้านหางตัวนี้ก็จะมีเขี้ยวเอาไปล็อก ก็ดันเข้าไปแบบ เอียงนิดๆนะครับ ดันให้สุดก็จะแน่นนะครับ ถ้าเอาออกก็หักออกด้านข้างนะครับ แบบนี้ เวลาใส่ก็ เอียงนิดนึงนะครับ ด้านล่างก็จะมีที่ใส่ถ่านนะครับ ใส่ถ่านก็จะเป็นถ่าน ก้อนใหญ่นะครับ สองก้อน ประมาณนี้ ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิด ก็จะมาลองใส่ถ่านกันเลย เพื่อ เอายัง ก็จะมาใส่ถ่านกันเลย ใส่ตามแนวครับ ด้านบวกก็อยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ลองเปิดสวิตช์ดู ก็จะปิดฝานะครับ เสร็จก็จะลองเปิดดูนะครับ ดูก็ ขาก็จะเดินได้ ไปด้านหลัง ปาก ตา ก็ขยับได้ครับ ลองเดินดูกันเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามด้วยนะครับ